ฟันโยกคลอนแค่ไหนก็กลัวสิ่งนี้ใช้ดีไหม คุณต้องลองเองถึงจะรู้
ตราบใดที่ฟันยังอยู่ยังไม่หลุดก็สามารถรักษาได้ ฟันเสียฟันผุอย่าให้ถูกหลอกอีกต่อไป ฟันของคุณไวต่อความรู้สึกเจ็บปวดโรคเหงือกอักเสบโรคเหงือกอักเสบเรื้อรังเหงือกกร่นฟันโยกคลอน ไม่จำเป็นต้องดูแลเป็นเวลานาน ไม่ว่าฟันของคุณจะเสียมาสามปีห้าปีหรือสิบปี ไม่ว่าคุณจะอายุสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีหรือหกสิบ ปี ถ้าคุณเชื่อฉันให้สั่งซื้อสารแยกฟันของลิชิเทนที่ฉันถืออยู่นี้ กลุ่มเป้าหมายบนบรรจุภัณฑ์เขียนไว้อย่างชัดเจน ทุกกล่องได้รับการอนุมัติและจดทะเบียนเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลายคนบอกว่าทำไมถูกจังฉันใช้เงินเป็นพันๆยังไม่ได้ผลคุณจะได้ผลเหรอ เพราะอะไร เพราะตอนนี้ส่งตรงจากผู้ผลิตไม่มีขั้นตอนกลางใดๆ ดังนั้นราคานี้จริงๆแล้วหลายคนซื้อไม่ได้ ดังนั้นเพื่อนๆที่ฟันไม่ดีให้โอกาสตัวเองสักครั้ง เหมือนยาสีฟันใช้แปรงทุกเช้าและเย็นลองใช้ดู เชื่อฉันเถอะจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
แค่แปรงแบบนี้ฟันโยกคลอนคุณก็แค่แปรงแบบนี้ ใช้ดีไหม คุณต้องลองเองถึงจะรู้ให้ตัวเองได้คำตอบ ฟันโยกคลอนคุณก็แค่แปรงแบบนี้ ฟันโยกคลอนมาสามปีเคี้ยวลำบากกัดไม่เต็มแรง และฟันหลายซี่โยกคลอนทั้งบนและล่างโยกคลอนมาก กินได้แต่ของนิ่มๆของเหลวไม่กล้าเคี้ยวของแข็ง คุณต้องลองใช้ดูดีไหมลองแล้วจะรู้
ถ้าใช้แล้วกินอาหารยังติดฟัน ใช้แล้วฟันยังไวต่อความรู้สึกไม่กล้ากินของเย็นร้อน ใช้แล้วฟันยังโยกคลอนอ่อนแอไม่มีแรง กรุณาบอกทุกคนรอบตัวใช่บอกไปเลยแบบนี้ ฉันบอกหลายครั้งแล้วกินอาหารติดฟันบ่อยๆ รากฟันโผล่เจ็บปวดเมื่อสัมผัสกับของร้อนเย็นหวาน ฟันโยกคลอนมากกัดกระดูกไม่ได้กินแอปเปิลไม่ได้ อย่าละเลยไม่ให้ความสำคัญอีกต่อไป กรุณาเชื่อฉันสักครั้งฉันจะไม่ให้คุณกินหรือใช้ของที่ไม่ดี ฉันแค่อยากช่วยเพื่อนๆที่มีปัญหาฟัน สามารถดูแลที่บ้านได้รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย